กอดคอแม่ร่ำไห้ เคยไม่มีแม้ที่หลับนอน บ้านเจนนิเฟอร์คิ้ม รายได้หดไม่งอมืองอเท้า หันขายของลืมภาพนักร้องดัง หลายครั้งที่เราอาจจะได้ยินว่านักร้องเสียงดีถูกว่ามาทั้งชีวิต สำหรับเจนนิเฟอร์ คิ้ม เผยเรื่องราวฝังใจวัยเด็กได้ค่าตัวงานแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ เคยไม่มีแม้บ้านอยู่ จนสามารถโลดแล่นอยู่ในวงการมากว่า สามสิบ ปี สำหรับเจนนิเฟอร์ คิ้ม นักร้องหญิงดีว่าแนวหน้าของเมืองไทย บ้านถูกยึด โดยเคยมีบ้านอยู่ย่านบางปะกอกสุขสวัสดิ์ ตอนนั้นเราก็งงไม่มีเงินใช้เวลารวบรวมเพื่อหาบ้านให้ทุกคนอยู่ แล้วแม่นั่งตรงบันได ชี้ไปที่บันไดบ้านสวยหลังปัจจุบัน บอกชอบบ้านหลังนี้จังเลยลูก เราก็คิดจะไปเอาเงินมาจากไหน ตอนนั้นเป็นนักร้องคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวแล้ว แต่ยังไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตที่พี่ฉอดจัดให้เลย พร้อมยกมือไหว้พี่ฉอดจัดคอนเสิร์ตให้ จากนั้นถึงเริ่มมีเงิน ก่อนนั้นบ้านก็โดนยึด คอนโดก็เช่าเขาอยู่ เงินดาวบ้านใหม่ก็ไม่มี คุยกับโก้มิสเตอร์แซกแมนพี่จะทำไงดี โก้เอาเงินที่ตัวเองมีให้เลยเจ็ดแสน เอาบ้านนางไปจำนองมาให้เรา โก้คือพลังกายพลังใจให้จริงๆ เลยได้บ้านหลังนี้มา ฝันสูงสุดอยากได้สามีรวยแต่ไม่ได้ไง ส่วนบ้านเจ็ดล้านตกแต่งอีกราคาพอๆกับค่าบ้าน ขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนเรามาตลอดจนมีวันนี้ เรื่องความรัก เคยจดทะเบียนสมรสกับหนุ่มคนหนึ่ง บ้านเขารวย เรื่องผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว เขาลูกคนรวย ลูกคนสุดท้อง อายุน้อยกว่าเราด้วย ตามใจเราที่สุด ตั้งแต่มีผู้ชายมา เปลี่ยนรถหรูมารับ ซื้อโรเล็ก กระเป๋านู่นนี่ให้ พอไปเรียนเมืองนอก ไม่อยากให้แม่จับแยกเลยจดทะเบียน พอมาเจอกันอีกเดือนสองเดือนก็เลิกกันไป แต่ไปว่าเขาไม่ได้ เราคิดไปเองทำไปเอง ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลก อย่าไปยึดติด เรื่องชีวิตส่วนตัว ตนยอมรับว่าเป็นคนชอบเดินตลาดและชอบคุยกับพ่อค้าแม่ค้า ที่ตนทำห่อหมกนั้นก็ทำเล่นๆไม่ได้จริงจัง และตนก็มองว่าทุกอาชีพมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ตนแค่ไปช่วยแม่ค้าขายเล่นๆเท่านั้น ซึ่งปรากฏว่าขายไม่นานก็หมด อะไรที่ทำให้คนอื่นมีความสุขถึงแม้ตัวเองจะเหนื่อยก็ยอมทำ ตนไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นดารา แต่เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ได้รับความรักจากทุกคน ซึ่งร้านที่เห็นในคลิปเป็นร้านประจำ และรู้จักกับแม่ค้าอยู่แล้วก็เลยช่วยเขาขายเล่นๆ ไม่ได้มีเวลาไปทำจริงจังขนาดนั้น งานที่มีทุกวันนี้ก็ล้นมืออยู่แล้ว